รักคนไม่มีหัวใจ ก็ไม่ต่างอะไรกับรอรถไฟที่สนามบิน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นๆ นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ มาบ้านๆเลยครับ200 บาทครับ เช่า2องค์300 บาทครับ อยากได้อยากโดนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ EP ที่31ครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่2ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่3ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รายการที่4ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆหนึกๆนุ่มๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ น่าศรัทธาครับ200 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่5ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ ดูแล้วมีมิติครับ สวยๆคลาสสิกเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จครับ เป็นพระสมเด็จแจวเรือจ้างครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีคราบลาลักเลยครับ คราบลาลักเก่าๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแห้งๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ พี่น้องๆดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ200 บาทจัดไปครับ เช่า2องค์300 บาทครับ รายการที่9ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับหลังเจดีย์ครับ ปั๊มรูปเจดีย์ครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อสวยๆเลยครับมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ รักลาแดงๆเลยครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เปียกทองคำครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณเบ้าทุบครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่15ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่18ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ เก่าๆเลยครับ เก่าเก่าครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆนวลนวลมันๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จฐานโต๊ะครับ สมเด็จขาโต๊ะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่25ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน วัดทุ่งน้อยครับ ตากบครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ มี3องค์ครับ องค์ที่2ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ องค์ที่2ครับ องค์ที่3ครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเก่าเก่าเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่26ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ สวยๆเลยครับเนื้อหามวลสารครับ รายการที่27ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่28ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกสีดำครับกะลามะพร้าวครับ มันเก่าๆเลยครับ รายการที่29ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่30ครับเป็นหล่อโบราณครับ พระกิ่งครับ น่าจะเป็นพระกิ่งเจ้าคุณนอครับ ด้านหลัง มีอักขระเลขยันต์ด้วยครับ พระกิ่งเจ้าคุณนรรัตน์ครับวัดเทพศิรินทร์ครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่31ครับองค์นี้เก่าครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆโดนใจเลยครับ200 บาทครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พี่ๆน้องๆดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่33ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่34ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์ฐานสูงครับ เนื้อสนิมเขียวครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ สมเด็จเงินล้านครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกๆนุ่มๆเลยครับ ดูแล้วสบายตาครับ รายการที่37ก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มีคราบกุด้วยครับ คราบดินกุครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ สวยจนต้องเหลียวหลังเลยครับ200 บาทครับ รายการที่38ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ ราคาแบ่งปันเลยครับ200 บาทครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาๆครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่40ก็เป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2น่าจะเป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่41ก็เป็นพระสมเด็จปกโพครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ คาบกุ ปกคลุมเลยครับ เก่าๆเลยครับเก่าๆครับ เก่าเก่าโคตรเก่าเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ องค์นี้สวยคมครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่ 43 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมฐานเตี้ยครับ เนื้อน่าจะแก่ทองครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ รายการที่ 44 ครับเป็นหล่อโบราณวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ ตากบครับ ตากบตาโปนครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ บ้านบ้านครับ รายการที่ 45 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังเป็นรอยพุนครับ น่าจะผ่านศึกสงครามมาอย่างเนิ่นนานครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ แต่อย่าเดินเข้าไปหาครับ รายการที่ 46 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ฝังพลอยด้วยครับ ด้านหน้าครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ สังกระจายครับ เทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์ครับ พูนสุขครับ รายการที่ 47 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ นวลๆเลยครับ แห้งๆเลยครับ มีสององค์ครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ พระสมเด็จครับ มีคราบฟองน้ำเลยครับ เก่าๆเลยครับ แกะออกมาจากกรอบครับ รายการที่ 48 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆคมๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 49 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์สองหน้าครับ พิมพ์สองเกลอครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ นวลๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ จุ๊บๆให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ แบ่งปันทุกองค์ครับ 200 บาทครับ บางๆเบาๆครับ เช่าสององค์ 300 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ